เข่าปวดมากขึ้นมาปีกว่าๆนะ ปวดตอนเดินตอนนอนนะ เป็นข้างขวามากกว่าข้างซ้ายเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ขา ก้อนนี้ที่ยกขึ้นของตัวหน้าแข้งนะครับ ข้อตรงนี้ตีบชนกันและกระดูกอ่อนบางตัวลงนะครับ ข้างซ้ายก็มีเหมือนกันแต่ว่าก้อนใหญ่ไม่เท่าเห็นไหมครับ
เล็กกว่า
ก้อนของตัวหน้าแข้งเหมือนจะใหญ่กว่านิดนึงนะ จะเห็นว่าช่องตรงนี้มันไม่มีช่องและข้อมันตีบชนกันในขณะที่ข้างซ้ายยังพอมีช่องว่างระหว่างกระดูกอยู่ ก็ confirm เป็นข้อเข่าเสื่อมทั้งสองข้างนะครับ
แต่ข้างนี้เป็นมากกว่า
ข้างขวาเป็นมากกว่าใช่ครับ ข้างซ้ายยังเป็นไม่ค่อยเยอะก็คือ ประมาณสึกประมาณนี้นะครับ กระดูกอ่อนสึกด้านหน้า
แล้วปกติอย่างนี้ใช่ไหม
ปกติเป็นแบบนี้ ของแม่ตอนนี้ข้างซ้ายประมาณนี้นะครับ สึกด้านหน้าประมาณหนึ่ง
ค่ะ
ด้านหลังประมาณหนึ่ง
ศูนย์รักษาเข่าที่ผู้สูงอายุไว้วางใจ พื้นที่ปลอดภัยสำหรับเข่าของคุณ